ความสมบูรณ์แบบที่สุดของมนุษย์ คือการค้นหาความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เซนต์ออกัสติน คุณเชื่อไหมว่าการออกเดินทางแต่ละครั้งสร้างความสดใหม่กับชีวิต เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร เจอกับใคร และมีท่าทีแบบไหนกับเขาเหล่านั้น
ให้เหรอ ให้เพราะวันเกิดเหรอ
ค่ะ ขอให้นะรวยๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้หนูเรียนเก่งๆนะคะ
แล้วลงช่องอะไรอะคะ
ลงช่องละวางทาง
อยู่ใน YouTube เหรอ
ใช่ อยู่ใน YouTube ลองเข้าไปดู <laughs> แล้วแว่นหนูทำไมไม่เห็นมีเลนส์เลยอ่ะ
ชอบ
นี่แหละเสน่ห์ของการเดินทาง ผมก็เก็บไปยิ้มอยู่คนเดียวในร่มผ้า ผมหมายถึงผ้าปิดจมูกนะ น้องหนิงบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เธอเลยเอามาให้ผม เธอไม่ขายนะ แถมอวยพรให้ผมอีกต่างหาก แม่ น่ารักจริงๆเลยตัวแค่นี้ ผมมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บนถนน สองศูนย์สองหนึ่ง หรือ Scenic Route เป็นถนนที่ชวนหลงไหลสองข้างทางเงียบสงบ ไม่ค่อยมีรถผ่านไปผ่านมานะ เมื่อขี่มาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับชุมชนบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เมื่อข้ามสะพานอ่าวตะบูนก็จะมาพบกับอีกบรรยากาศหนึ่ง เป็นนาเกลือที่เวิ้งว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลย จริงไหมที่มนุษย์อย่างเราเกิดมาเพื่อทำงาน ถ้าจริงมนุษย์คงแบ่งงานออกเป็นสองประเภทก็คือ งานที่ทำเพื่อหล่อเลี้ยงปากท้อง กับงานที่ทำเพื่อหล่อเลี้ยงหัวใจ เออ แล้วตอนนี้ล่ะ เรากำลังทำงานเพื่อ อืม คุณเชื่อไหม บางครั้งข้อมูลที่มากเกินไปก็ทำให้เรารีบตัดสินและล้มเลิกความตั้งใจบางอย่าง สำหรับผมแล้ว ข้อมูลเปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ไม่ใช่กุญแจ เพราะยังมีประตูอีกหลายบานต้อนรับการมาเยือนของเรา มันอาจจะเรียกว่าการเรียนรู้ไม่ใช่การรู้ การเรียนรู้ทำให้เรามีประสบการณ์ร่วมที่เกิดจากประสาทสัมผัส ตา หู จมูก ลิ้น กาย มากกว่าการรู้ที่เกิดจากการดูหรือฟังเพียงเท่านั้น
ทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวเราต้อง เติมน้ำแข็ง เข้าไปก่อน แจ๋ว เพิ่มความชุ่มฉ่ำหน่อย ตอนนี้ผม อยู่ที่ หัวหิน หัวหินเป็นถิ่นของเรา ผมอยู่ที่หัวหิน ที่บ้านเขาเต่า ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือ อ่างเก็บน้ำเขาเต่านั่นเอง เขาเต่าเนี่ยเป็นบ้านหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไปทางตอนใต้ของหัวหินเนี่ยห่างจากหัวหินประมาณ สิบสองโล ผมไม่เคยมาที่นี่นะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าลงใต้เนี่ยก็จะผ่านหัวหินไปเลย ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้เท่าไหร่นี่เป็นครั้งแรกที่ผม ได้แวะมาที่ บ้านเขาเต่า ตรงนั้นน่ะก็จะเป็นพระพลาของ พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เขาบอกว่าเขาเต่าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยมีน้ำมีน้ำใช้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยเขาก็รู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันขาดแคลนน้ำท่านก็เลย เสด็จมาประพาสที่นี่แล้วก็มาทำอ่างเก็บน้ำให้กับชาวบ้านที่นี่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยที่เนี่ยก็เลยกลายเป็น ที่รู้จัก ของหลายคนแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันที่นี่ เออผมลืมบอกไปว่าไอ้เขาเต่าเนี่ยที่มันชื่อเต่าเนี่ยเพราะว่าถ้ามองจากทะเลเข้ามาเนี่ยภูเขาเนี่ยมันจะเป็นลูกเต่า ตอนแรกผมก็นึกว่าภูเขาลูกนู้นแต่เขาบอกว่าถ้ามองจากทะเลเข้ามาจะเป็นเต่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของ อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะทุกคน เห็นป่ะมันจะมี ถนนรอบอ่างเก็บน้ำ วิ่งออกกำลังกาย บรรยากาศตอนเย็นคงชิลน่าดูนั่นคือเนี่ย พระพลายอยู่ตรงนั้นเนาะเมื่อกี้เรา ขี่จากตรงนู้นมาไอ้รอบอ่างเก็บน้ำเนี่ย เขาบอกว่าประมาณสองโลนิดๆโอ้ยก็ก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะสองโลนิดๆเนี่ย เนี่ย ก็น่ามาวิ่งนะตอนเย็นๆเนี่ยแล้วว่าตอนเย็นคงคนเยอะน่าดูอ่ะ เออ แต่ตอนนี้เวลา โหจะสองโมงละ ร้อนมากเลย เดี๋ยวเราไปหาที่ หลบแดดดีกว่า ถ้ามีที่แคมป์เราก็คงจะแคมป์เลยอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็คงไปหาที่นั่งชิวๆก่อน เนาะ
เป้าหมายหน้าคอมของผมก็คือหาดทรายน้อย ซึ่งอยู่ทางด้านหลังอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ภาพจาก Google ก็บอกว่าสวยดี แคมปิ้งคงจะฟิน ก็เลยขี่รถมาดู แต่หน้างานแล้วมันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยอ่ะ มันก็สวยแหละ แต่มัน
จริงๆแถวนี้ก็แคมป์ได้นะ แต่ว่า เราไม่รู้จะเอามอไซค์ลงมายังไง เพราะว่าของเรามันอยู่กับมอไซค์เราไม่สามารถที่จะแบกลงมาหมดได้คือถ้าเป็นเป้ปุ๊บเราก็จะแบกเป้มาวางไว้แถวๆเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย งั้นเดี๋ยวเราไปหา ที่อื่นกันต่อดีกว่าปะ
ทริปนี้ผมตั้งใจจะกางเต็นท์ริมหาดโดยมี motorcycle จอดอยู่ข้างๆหมุดหมายต่อไปก็คืออุทยานหาดนวกร ดูจาก Google แล้วเราสามารถเอารถเข้าไปจอดข้างๆเต็นท์ได้เลยนะ แต่พอไปถึงปุ๊บ อ้าว อุทยานก็ปิดโควิดซะอย่างนั้น เอ๊ะ แต่ใน Google บอกว่าเปิดแล้วนะ เพราะตอนนี้บางอุทยานก็เปิดแล้วด้วย ผมเลยต้องมาแผนสามเลย ทำไงล่ะ อ่ะ เลยไปสองกิโลก็เจอป้ายวัดเขียนว่าวัดสมุทธาราม อันไหนลองเข้ามาดูซิ ข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เป็นเรื่องปกตินะที่ผมมักจะหลงทางและผิดแผน จนได้เจออะไรใหม่ๆ ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จัดการกับความกลัว ความกังวล และความไม่มั่นใจ การเดินทางของผมจึงไม่ใช่เพื่อสันทนาการเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเติบโตทางความคิด บ่มเพาะความกล้า มันไม่ใช่ความกล้าบ้าบิ่นนะ แต่มันเป็นความกล้าที่จะยอมรับและเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การเลือกเผชิญหน้าอาจดูสมเหตุสมผลกว่าการหลีกหนี แต่บ่อยครั้งผมก็ยังหัวเสียกับการเผชิญหน้าเรื่องบ้าบอคอแตกดีแหละ <laughs> ก็มนุษย์อะนะ ความวางใจทำให้เราเติบโตอย่างลุ่มลึก มันไม่ง่ายนะที่คนเราจะวางใจกับสิ่งต่างๆได้อย่างหมดจด แต่ถ้าทำได้มันคงจะทำให้เราเบาใจขึ้นเยอะ แบกไว้ก็หนัก วางไว้ก็เบา ว่าแต่แล้วผมแบกอะไรมาเยอะแยะเนี่ย โอ้โห
พอดีจะขอมากางเต็นท์แถวเนี้ยครับ ได้ไหมครับ ต้องต้องขออนุญาตหลวงพ่อเจ้าอาวาสก่อนไหม
อ่า
อยู่ตรงไหนครับผม
นั่นอะไรวะ กวาดอยู่นะ
กวาดกวาดอยู่อ๋อโอเคได้ครับผม
เดี๋ยวท่านก็มานี่แหละเดี๋ยวเขามากวาด
อ๋อได้ได้ครับ ขอบคุณครับ
การมีประสบการณ์ร่วมที่น่าวิเศษสำหรับผมก็คือ การจัดการกับสิ่งตรงหน้าด้วยสัญชาตญาณและผ่านมันไปด้วยไหวพริบของตัวเอง ผมว่าบางทีของแบบนี้มันสอนกันไม่ได้นะ ถึงเวลามันจะจัดการตัวมันเอง เรียนรู้เอง หรือเรียกว่า improvise ภาษาไทยก็คือด้นสดนั่นเอง
กว่าจะกางเต็นท์ กว่าจะทำอะไรเสร็จ ก็ร่วมเย็นละ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปทำกับข้าวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ นี่เราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย เป็นอย่างนี้ประจำเลยอ่ะ แบบพอผิดแผนนิดนึงปุ๊บเวลาเปลี่ยน พอเวลามันเปลี่ยนปุ๊บมันก็เลย ไอ้ที่วางไว้ว่าจะทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ทำ ไม่เป็นไร ก็ยืดหยุ่นตามหน้างานไป เดี๋ยวเราต้มมันกินแล้วก็พอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
จงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองจนถึงที่สุด แม้คุณอาจหาเหตุผลอธิบายไม่ได้ ราล์ฟ วอลโด เอเมอร์สันมันอาจจะดูน่ากลัวไปนิด ตื่นเต้นไปหน่อย แต่ถ้าว่าเมื่อเราผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้ เราจะได้รับความวิเศษจากจักรวาล ผมเรียกมันว่าความภูมิใจในตัวเอง คุณไม่มีทางหาซื้อมันได้จากที่ไหนหรอก ไม่ว่าจะรวยหรือมีอำนาจแค่ไหน เพราะมันไม่ใช่ของดาดดาที่ไร้คุณค่า แต่มันคือพรวิเศษ ที่แห่งนี้ไม่ได้อยู่ในแผนหนึ่งและแผนสองของการเดินทาง แต่มันเป็นแผนสามที่ผุดขึ้นมาเอง ผมเรียนรู้ว่าแม้เรามีแผนการแล้วก็อย่ายึดติดกับมันมากจนเกินไป อย่ามองว่าเป้าหมายเป็นสิ่งที่ตายตัว อย่าผิดหวังหรือโกรธเกรี้ยวกับสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นอย่างที่หวัง บางครั้งการเปลี่ยนเส้นทางใหม่เพื่อให้ไปเป้าหมายเดิม ก็อาจช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ ผมจำไม่ได้แล้วว่าวิ่งตอนเช้านั้นรู้สึกยังไง แต่ตอนนี้ผมจำได้แล้ว ก็เหนื่อยดิปะโธ่ ถ้าคุณรักคนข้างกาย คุณต้องรักร่างกายคุณด้วย เพราะคนข้างกาย คือคนที่จะรับภาระของคุณในวันที่คุณป่วย และคือคนที่เสียใจถ้าคุณเป็นอะไรไป ถ้าคุณได้คู่ชีวิตที่ใส่ใจสุขภาพ คุณจะมีชีวิตที่เบาขึ้น เพราะเขาจะไม่เป็นภาระให้กับคุณ หรือดีกว่านั้น เขาจะดูแลคุณได้ ว่าหลายละ
น่ากินไหมทุกคน ไหนลองชิมสิ เมนูเขาเรียกว่า ไก่ ไก่ราดราดเห็ด <laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้จักชื่อเมนูมันอ่ะ ก็คือมีไก่ แล้วก็ราดด้วยเห็ดที่ ผัดกับกระเทียมหอม ไหนลองชิมดิ อืม เค็มไปหน่อยวะ พอดีเกลือมัน พรวกลงไป อืม ได้อยู่ กินผักตามเอา เราก็ไม่ได้เป็นคนชอบทำกับข้าวหรอก เพียงแต่ว่า เวลามาแคมป์มาอะไรเนี่ยก็แค่แบบอยากหากิจกรรมทำ แค่นั้นเอง หากิจกรรมทำเพราะไม่งั้นก็ เนี่ยเดี๋ยวพอเราทำกับข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรีแลกซ์ละ อาจจะไปว่ายน้ำก็ได้ อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย กินป่ะ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อทำไมชอบท่องเที่ยวแบบนี้
ครับผม
อ๋อ
<laughs>
มาเที่ยวบ่อยไหมแบบนี้
ภาคใต้ไม่ค่อยได้มาพี่ เพราะว่าผมชอบภูเขา
เหรอ
ทะเลโอ้ไม่ได้มานานมากแล้ว ครับ ครับผม ใจดำ ทุกคน เล่นน้ำกันดิอ่ะกันเร็ว มา ดูดิ ไหนๆเราก็มาเที่ยวทะเลกันแล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาเที่ยวทะเลแบบนานม กแล้ว แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นแบบ โอ้น่าจะหลายหลายปีเหมือนกันที่ที่มาทะเลเพราะปกติเนี่ยผมจะชอบขึ้นไปตามป่าตามเขา ทะเลมันจะเหนียวเหนียวเนอะเนอะมันจะไม่ค่อยแบบสบายตัวเหมือนภูเขาอะภูเขามันจะแบบเย็นเย็นสบายสบายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เออแต่ไหนๆก็มาละเดี๋ยวลองดูไป หาดนี้เหมือนหาดส่วนตัวเลยอะดูดิ ไม่มีคนเลย แจ๋วมาก
คุณคิดเหมือนผมไหมว่าบางครั้ง คนเราก็แค่อยากเต้นรำอย่างอิสระไปตามจังหวะเสียงเพลง มากกว่าที่จะคอยกะเกณฑ์ว่าจังหวะนี้ต้องเต้นยังไง ขึ้นเพลงนี้ต้องทำท่าแบบไหน สำหรับผมแล้ว การเดินทางคือการเต้นรำไม่ใช่การเดินสวนสนาม
วิ่งแข่งกันปะ มา บรรยากาศตอนเย็นที่นี่โคตรดีเลย มีแดดอ่อนๆ แล้วก็มี เจ็ดแก๊ง เจ็ดแก๊ง หมาพวกนี้ก็คือหมาจากวัด วัดที่อยู่ทางด้านนี้ หรือจะเรียกอย่างว่าหมาทะเลก็ได้ ใช่ป่ะ หมาไม่ค่อย enjoy กับเราเลยว่ะ เฮ้ย ตัวนู้น กำลังลงไปในทะเล เห็นเปล่า เฮ้ย ไปดูกันเร็ว หมาทะเล หมาทะเลลงไปหาปลาเว้ย เอ้ย หมาทะเลเหรอ <laughs> หมาทะเลเหรอ อ่าลงไปเล่นน้ำเหรอ ฮิฮิวถ้าไม่ติดว่าอาบน้ำแล้วนะ ถ้าไม่ติดว่าอาบน้ำแล้วนะ เล่นแล้วเนี่ย มา เรา ลุย ไหนโชว์ step เด้หมาทะเล หมาทะเลแห่งทับสแก เอ้า นี่ เอาไอ้ขาวว่าไง ยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว โห นู่นตัวนู้นไปไอ้ฉี่เหรอไอ้ ไอ้ฉี่ กูรู้ ไอ้ โอ้แล้วไหลไปทางนี้ด้วย เมื่อกี้นั่งยองยองรู้เลยเมื่อกี้นั่งยองยอง รู้นะรู้รู้เมื่อกี้ทำอะไรรู้อย่างอีกอย่ามาทำหน้าเขินอย่ามาทำหน้าเขิน อย่ามาทำหน้าเขิน เอ๊ะ อะไรเมื่อกี้หย่อนหนักหรือเบาบอกก่อนหนักหรือเบา หนักหรือเบา หนักหรือเบา
ไม่ต้องถามตัวเองว่าโลกใบนี้ต้องการสิ่งใด จงถามตัวเองว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และลงมือทำสิ่งนั้น เพราะสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการ คือคนที่มีชีวิตชีวา โฮเวิร์ด ทรูแมน